จากหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีก สู่การตัดสินใจครั้งสำคัญที่หลายคนไม่คาดคิด เอแดร์ซอน อดีตมือกาวคนเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังอำลาทีมเรือใบสีฟ้า พร้อมเผยเหตุผลเบื้องหลังการย้ายทีม ที่ไม่ได้เกี่ยวกับเงินหรือชื่อเสียง แต่เป็นเรื่องของหัวใจล้วนๆค่ะ เอแดร์ซอนย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอยู่กับเฟเนบาเช่ทีมดังจากตุรกีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังจากอยู่กับทีมเรือใบสีฟ้ามายาวนานถึง 8 ฤดูกาลเต็ม ในช่วงเวลานั้นเขาคือหนึ่งในกำลังสำคัญของทีม ช่วยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์รวมถึง 18 รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีก 6 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 1 สมัย แถมยังทำสถิติสุดเหลือเชื่อ ด้วยการคว้ารางวัลถุงมือทองคำถึง 3 ซีซั่นติดต่อกัน และยังทำแอสซิสต์ได้ถึง 7 ครั้ง ในฐานะผู้รักษาประตูอีกด้วย แต่ล่าสุดเอแดร์ซอนได้เปิดเผยว่าการย้ายออกจากซิตี้ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความไม่พอใจหรือความขัดแย้งใด ๆ เลยค่ะ เจ้าตัวเล่าว่า จริง ๆ แล้วผมพยายามย้ายทีมตั้งแต่ฤดูกาลก่อน แต่ไม่สำเร็จ มันส่งผลต่อฟอร์มของผมเล็กน้อย ผมเจ็บถึง 5 ครั้ง และรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม สุดท้ายผมตัดสินใจร่วมกับครอบครัวว่า ถึงเวลาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพราะถึงแม้จะอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ถ้าผมไม่มีความสุขมันก็ไม่คุ้ม บางครั้งการได้เผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ มันก็ช่วยเติมพลังให้ชีวิต และตอนนี้ผมรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ เอแดร์ซอนยังพูดถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยความรักและเคารพอย่างสุดหัวใจ ก่อนที่ผมจะย้ายออก ผมโทรหาเขา เขาบอกผมว่าต้องกลับไปบอกลาให้ได้ เมื่อวานนี้เขายังส่งข้อความมาหาผมด้วย เกี่ยวกับชัยชนะที่ผมเคยมีในอาชีพ ผมรักเป๊ปนะ เขาคือโค้ชที่ดีที่สุดตลอดกาลสำหรับผม และผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เคยได้ร่วมงานกับเขา การจากลาของเอแดร์ซอนอาจทำให้แฟนบอลแมนซิตี้หลายคนรู้สึกใจหาย แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือการเริ่มต้นบทใหม่ของนักเตะที่เต็มไปด้วย passion และยังคงเดินตามเสียงของหัวใจอย่างแท้จริง เพราะบางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จ แต่มันอยู่ที่การได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการค่ะ แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ